คุณมากครับสวัสดีครับคุณ ABB คุณปีเตอร์จอร์จคุณภัคพลครับ คุณจีกอฟคุณชันชัย คุณเอนเซอร์เพนคุณมาดามฮะ ครับ คุณสติ๊กกี้บอยฮะ คุณชัยชาติครับ โอเค คุณสุทินครับ สวัสดีครับ โอเคครับผม โอ้ <laughs> สุดยอดเลย ไม่ได้เรื่องเลยตอนนี้ อินเทอร์เน็ต เพิ่ง restart มานะ สักครู่ฮะ สงสัย <laughs> ช่องล่มพระเจ้าจอร์จ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ แหม ช่องเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากฮะ โอเคครับ ก็วันนี้เนี่ย สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งครับ น่าจะตลาดน่าจะ บวกๆลบๆนะ ผสมผสมกันนะครับ แล้วก็มีหลายหุ้นที่ น่าจะทำให้ชื่นใจได้บ้างอะไรเงี้ย โอเค วันนี้เนี่ยก็เอาตัว AMD มาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ AMD เหมือนจะมีอะไร แบบ น่าจะรุกฆาตในภาพของ Ecosystem ของ AMD เนาะ แล้วก็น่าจะ ทำให้เพื่อนๆเห็นภาพว่า ทิศทางของ AMD จะเป็นอย่างไร แล้วก็ผลกระทบกับคู่แข่งของ AMD จะไปถึงไหนเนาะ ผมมาฟังครั้งแรกยินดีต้อนรับครับคุณวิงนะครับ โอเคครับเน็ตไทยเร็วที่สุดแล้วใช่เน็ตไทยเร็วที่สุดแล้ว ใช่ไปที่อื่นแต่สู้เกาหลีไม่ได้เนาะที่คุณจีกอฟอยู่นี่ถ้าทางจะเร็วที่สุดในโลกมั้ง โอเคครับวันนี้เนี่ยเอา AMD มาให้ดูเนาะ โอเค อ่ะมาเรามาดู AMD กันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเอาอะไรมาฝากเนาะ เริ่มต้นก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครกดจอยก็ได้50 บาทต่อเดือนนะครับหรือว่าสแกน QR Code ก็ได้ครับโฆษณาเร็วๆผ่านๆนะฮะAMD เนี่ยในช่วง ประมาณ1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดใครติดตามข่าวที่เป็นข่าวคลิปช็อตที่ผมลงไว้เนี่ย ก็จะมี2เหตุการณ์ใหญ่ๆที่ จะเอามาสามารถต่อจิ๊กซอว์ได้ว่า AMD กำลังทำอะไรอยู่นะ ข่าวแรกนะครับ AMD เนี่ยไปซื้อ Silo AI นะครับเป็นสตาร์ทอัพที่พัฒนาตัว AI เนี่ยหรือว่าพัฒนาโซลูชันปัญญาประดิษฐ์ของฟินแลนด์มาเนาะ จ่ายเป็นเงินสดเลยนะครับฮะ665 ล้านดอลลาร์นะครับอันนี้เนี่ยก็ CEO ก็ยังคงทำงานให้ AMD อยู่แล้วก็เข้ามาอยู่ในเป็นหัวหน้าทีมของ Silo AI ต่อไปนะครับแล้วก็มาพัฒนาตัวโซลูชันให้กับตัว AMD นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ AMD เนี่ยมี Engine ที่เป็นลักษณะของ AI ของตัวเองนะฮะ อันนี้หนึ่งข่าวเนาะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่ผมเพิ่งออกไปวันนี้นะครับ ก็คือข่าวช็อตที่ AMD เนี่ยเข้าซื้อกิจการตัว ZT System นะครับ ที่เป็นบริษัทออกแบบ เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ สำหรับ Cloud Computing ขนาดใหญ่เนาะอันนี้เนี่ยก็มูลค่าถึง 4,900 ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ให้บริการเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ZT System เนี่ยให้บริการลูกค้ารายไหนอยู่บ้างนะครับ โดย ZT System เนี่ยยังคงเป็นบริษัทเอกชนนะครับ ยังคงเป็นบริษัทเอกชนอยู่ไม่ได้มีหุ้นอยู่ในอเมริกาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงว่าข้อมูลที่ผมเตรียมมาให้ของตัว ZT เนี่ย ประกอบอะไรบ้างเนาะ อันนี้เนี่ยผมลองเทียบดูว่าตัว ZT System เนี่ย มีคู่แข่งเป็นใครบ้าง มีเป็น Dell แล้วก็มี Hewlett Packard มีLenovo มี Micro System Super Micro นะครับ แล้วก็ Cisco System แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งจะเป็นบริษัทยังไม่เล็กมากนะไม่ใหญ่มากนะครับ ตัว ZT System เนี่ยก็จะมีลักษณะของให้บริการเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นโซลูชันปรับแต่งเซิร์ฟเวอร์ตามต้องการเนาะแล้วก็ความยืดหยุ่นเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ครอบคลุมตลาดโฟกัสเฉพาะตลาดในอเมริกาและลูกค้าขนาดใหญ่เนาะอันนี้เนี่ย ซึ่งแตกต่างจาก คู่แข่งรายอื่นก็คือให้บริการแบบทั่วโลกไม่สนใจเลยก็คือไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็โฟกัสตลาดจีนอันนี้รายใหญ่เนาะ รายสุดท้ายเนี่ยตลาดจีนและเอเชียนะครับ แต่ว่า ZT System เนี่ยโฟกัสตลาดใหญ่ก็คือที่อเมริกาและลูกค้าขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับตอนนี้ แล้วก็มีร่วมมือกับผู้ผลิตชิ้นส่วนชั้นนำเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างเป็นลักษณะปานกลางค่อนข้างสูงนะครับ ก็เทียบเท่ากับ Dell แล้วก็มี Hewlett Packard แล้วก็ Super Micro นะครับ แล้วก็Cisco System Cisco System เนี่ยผมอาจจะมองว่าไม่ได้เป็นคู่แข่งโดยตรงนะ เพราะว่า Cisco System ทำเรื่องของตัว Network นะครับ อุปกรณ์ Network นะครับ แล้วก็ สนับสนุนลูกค้า เป็นองค์กรขนาดใหญ่ อันนี้ก็โฟกัสลูกค้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ กลุ่มอื่นเนี่ยก็เป็น ให้โซลูชันครบวงจรเนาะ แต่ว่าตัว ZT System เนี่ยโฟกัสลูกค้าขนาดใหญ่ เดี๋ยวไปดูด้วยนะครับว่าลูกค้าขนาดใหญ่เนี่ยเป็นใครเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยเฉพาะกลุ่มนะฮะเฉพาะกลุ่มเลย ตลาดเฉพาะกลุ่มมากนะครับ อื่นๆเนี่ยก็จะกระจายเป็นลูกค้าทั่วๆไปที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างกลางบ้างนะครับ แต่ว่าของZT System เนี่ยเฉพาะกลุ่มมากนะครับ แล้วก็การเติบโตเนี่ยเติบโตกับกลุ่มลูกค้าขนาดใหญ่นะครับ สังเกตได้ว่าเป็น unique มากๆนะครับ ไม่เหมือนกับคู่แข่งรายอื่นเลยนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าขนาดใหญ่ เดี๋ยวไปดูลูกค้าขนาดใหญ่จะใหญ่แค่ไหนเนาะ นี่แหละฮะ ลูกค้าขนาดใหญ่ของ ZT System ที่ AMD เข้าซื้อกิจการก็คือมี 1 Amazon 2 Microsoft 3 Google 4 Meta 5 Tencent และ Baidu นะครับ ซึ่ง Big Name ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ออกแบบเซิร์ฟเวอร์และออกแบบ Data Center ที่เป็นโครงสร้างที่เป็น Infrastructure ของ Cloud หรือว่า Data Center ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้บริการ ZT System ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับลูกค้ารายใหญ่กลุ่มนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยAMD ก็ เหมือนกันใน ARM หมายถึงอะไรฮะ นี่แหละที่อยากเก็บ AMD เพราะใน ARM เพราะพี่ <laughs> คำแล้ว อันนี้เนี่ย แบบนี้นะ มีผลกระทบกับคู่แข่งของ AMD แน่ๆ คู่แข่ง AMD มีใคร มี NVIDIA มี Intel นะครับ ถ้าเกิด อะไรขึ้นกับ ZT System ที่ AMD เข้าไปซื้อเนาะ อันนี้ จ้องราคากันไว้นะว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงเข้าซื้อกันได้เลยหรือเปล่าอันนี้ว่าอีกเรื่องนะ ผลกระทบกับ AMD ศักยภาพ ที่ของตัว AMD เนี่ยก็จะเข้าไป ได้มากขึ้นเนาะแล้วก็ ในส่วนของการร่วมมือกันระหว่างตัวฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ ของ AMD ที่ AMD ไปซื้อ Silo AI มาจากสตาร์ทอัพที่ยุโรปที่ฟินแลนด์เนาะแล้วก็ประกอบกับตัว ZT System ที่ AMD ก็ไปซื้อมา ดังนั้นเนี่ย Solution AI ของ AMD จะสมบูรณ์มากขึ้น โดย แกนกลางของ AMD ก็คือจะเป็นตัว GPU CPU ของ AMD ที่จะ ออกแบบร่วมกับตัว ZT System เนี่ยเข้าอย่างเหมาะเจาะนะ แล้วก็เป็นบริษัทเดียวกันแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยก็จะมี Ecosystem ที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปคือการตอบสนองต่อความต้องการลูกค้าเนี่ยตอบสนองได้ ชัดเจนและเร็วด้วยนะครับ นอกใจ AMD ไม่ได้นอกใจฮะแต่ว่าการขายการใช้ CPU ก็คงจะต้อง พิจารณากันมากขึ้นนะครับสำหรับตัวที่บริษัทที่จ้างZT System ไปติดตั้งหรือว่าไปออกแบบตัว Cloud นะครับ แล้วก็ มีความกดดันทางด้านการตั้งราคาต่อไปเนี่ย NVIDIA อาจจะมีการตั้งราคาหรือว่า เรื่องสงครามราคาก็อาจจะดุเดือดมากขึ้นเนาะ แล้วก็เรื่องของผลกระทบทางด้านนวัตกรรมเนี่ย NVIDIA ก็คงจะต้องเร่งมือในการ พัฒนาตัวนวัตกรรมใหม่ๆออกมาเพื่อที่จะสู้และอาจจะต้องไปจับมือแต่ตอนนี้เนี่ย จาก Computex ที่ ไต้หวันที่ผ่านมาเนี่ย NVIDIA ก็จับมืออย่างเห็นได้ชัดก็คือตัว Dell Computing ที่ ประกาศว่าจะตั้งตัว AI Factory เนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ NVIDIA ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดก็คือตัว Supermicro ดังนั้นเนี่ย ต่อไปนี้เนี่ย AMD ก็จะมี ศักยภาพ ขึ้นไปเทียบเท่าหรือว่า Challenge ตัว NVIDIA ได้มากขึ้นโดยเฉพาะ การที่ ZT System มีลูกค้าขนาดใหญ่แบบนี้นะไม่ว่าจะเป็น Amazon Microsoft Google Meta Tencent แล้วก็ไป่ตู้อันนี้เนี่ยก็จะกวาดไปแทบจะทั่วทั้งโลกแล้วและก็ส่วนหนึ่งเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ขึ้นไปสู่สีมากขึ้นเนาะสำหรับตัว NVIDIA คืออะไรนะ เศรษฐีครับ ชาติบอกไลฟ์สด ดีๆไม่มีใครดูเยอะ ต้อง ไลฟ์แบบนี้ คนดูเป็น คืออะไรไม่เข้าใจ <laughs> วันนี้71คนขอบคุณมากๆฮะไม่ได้ดูเลยว่ายอดเข้ามาดูกี่คนเนาะ อย่างที่ผมบอกไปคือ ตอนนี้เนี่ย AMD Ecosystem จะแข็งแรงมากขึ้นแล้วไปแข่งกับ NVIDIA ได้มากขึ้นนะ NVIDIA ก็จะมี partner ที่หลักๆก็คือจะเป็น Dell กับตัว Supermicro นะครับดังนั้นเนี่ย ชัดเจนมากนะครับ จีนสั่ง Qualcomm โอเคเดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งนะฮะโอ้ยขอโทษที อันนี้ก็ผมก็สรุปของAMD ประมาณนี้นะครับเพราะว่าสรุป AMD นิดหนึ่งนะครับเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยAMD จะมี Ecosystem ที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับประกอบด้วยตัว CPU GPU ที่พัฒนามา ใกล้เคียงกับตัว NVIDIA มากขึ้นแล้วเนาะแล้วก็ NVIDIA ก็เลื่อนการออกตัว B200 ออกไปเนี่ย ดังนั้นเนี่ยความเข้ามา ใกล้จะทันกับตัว NVIDIA เนี่ยประกอบด้วย AI ที่ AMD ไปซื้อมา แล้วก็ตัว ZT System ที่มีลูกค้าขนาดใหญ่อย่างที่ผมบอกไปคือ Big Name ทั้งนั้นเลยดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็น่าจะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวสำหรับตัว AMD นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูราคาของ AMD กันดีกว่านะฮะ ดังนั้นเนี่ย ผมบอกนิดนึงนะครับ ก็คือข่าวช็อตที่ข่าวสั้นที่ผมออกมาในแต่ละวันเนี่ย ก็จะออกมาทุกวันเนาะ ดังนั้นเนี่ยข่าวแต่ละข่าวที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องกัน ถ้าเกิดข่าวไหนที่ มันเกี่ยวโยงกันแล้วมันสามารถ connect the dot ได้เนาะว่าตัว บริษัทนั้นเนี่ย ข่าวแต่ละข่าวเนี่ยมันต่อเชื่อมกันแล้วก็ทำให้พื้นฐานมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย อันนี้เนี่ยผมก็จะเอามา ไลฟ์หรือว่าเอามาวิเคราะห์ให้ฟังเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกราฟ AMD กันดีกว่านะ นี่ครับ AMD ตอนนี้เนี่ย ย่อมาเนี่ย ลงมาแถวตรง221เนาะ และตอนนี้เนี่ยเขากลับขึ้นไปอยู่ที่156เนาะ ดังนั้นเนี่ยแต่ว่า ผมว่าเขาลงมาจาก226เลยนะ แต่การซื้อกิจการมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระแสเงินสดหรือว่าเงินที่อยู่ในมือของ AMD เนี่ยลดลง ดังนั้นเนี่ย การประกาศผลประกอบการไตรมาสถัดๆไปเนี่ยอาจจะมีในภาพของ เงินสดของ AMD อาจจะลดลงเนาะ แต่ว่าภาพของอนาคตที่ทำให้การขายตัว CPU GPU ของ AMD เนี่ย ก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในภาพของการที่มีตัว Ecosystem ไม่ว่าจะเป็น AI ตัว Silo AI กับตัว ZT System เข้ามา ทำให้ AMD แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมว่าแนวรับของ AMD ถ้าเป็นผมนะ <laughs> เดี๋ยวเงินเดือนออก ก็อาจจะจัดตรงนี้ออกไปด้วยนะฮะสำหรับตัว AMD น่าจะเก็บเพิ่มเล็กน้อยนะฮะ <laughs> นายอาร์มบอกว่า เราเป็น engineer แล้วอ๋อ พี่ก็ engineer นะ engineer ลูกผสมเหรอ <laughs> ผมซื้อ AMD เพราะนายอาร์ม ลาออกจากบริษัทนี้เลยอ๋อ อ่ะ ลาออกไปทำไปอยู่อ๋อตอนนี้นายอาร์มอยู่ในอุ้ยนี่พูดถึงช่องอื่นเนาะ เดี๋ยวเขาจับเอาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็นั่นแหละ อย่าวิเคราะห์ลึกมากสายตรง นายอาร์มก็ทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนาะ นี้ ยกให้เลยฮะการวิเคราะห์เรื่องของเทคโนโลยีหรือว่า ทางด้านวิศวกรรมนะก็ช่องนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าราคายังคงรอเราอยู่เนาะ ถ้าเกิดจะเพิ่มก็สามารถเพิ่ม ลงพอร์ตได้นะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้นะถ้า EMA 50 เนี่ยใน Time Frame Week เนี่ยอยู่ที่148เนาะแล้วก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 56.63 วันนี้บวกขึ้นมาเล็กน้อย 0.15 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ AMD ประมาณนี้ฮะ ก็พื้นฐานก็แน่นแน่นปึกมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์ในไตรมาสหน้านิดหนึ่งนะครับ ของ AMD เนี่ย รายได้เห็นไหมรายได้เติบโตมาแต่ว่ามาย่อใน 2023 เนาะ นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย Q2 เนี่ย รายได้ปรับตัวขึ้นมาเนาะแล้วถ้าเกิดมีตัว ZT System เข้ามาเนี่ย แน่นอนว่ารายได้น่าจะเติบโตได้มากขึ้น เพราะว่าก็จะเป็น รายได้ sector ใหม่ของตัว AMD เนาะ คาดการรายได้ของ Q3 เนี่ยจากเดิม Q2 2024 เนี่ยอยู่ที่ 5.83 เนาะ Q3 2024 เนี่ยอยู่ที่ 6.7 billion นะครับ ดังนั้นเนี่ย รายได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว System Ecosystem แข็งแรงมากขึ้นเนี่ยก็โอเคมากนะฮะ จะสังเกตได้ว่าตัว Cash Flow เนี่ยลดลงเนาะ แล้วก็ตัว cash หรือว่า ไอตัวสินทรัพย์เทียบเท่าเงินสดเนี่ยก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็อาจจะเข้าไปลงทุนหรือว่าอย่างที่เอาไปซื้อหุ้นเนี่ยแหละฮะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว AMD PE อยู่ที่เท่าไหร่ โอ้ PE ไม่ต้องพูดถึงเลยขึ้นมา9 9แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตัวรวมกับตัว ZT System แล้วเนี่ย PE น่าจะลดลงนะครับ เพราะว่า รายได้เพิ่มขึ้น ราคาหุ้นอยู่เท่าอาจจะเท่าเดิมหรือประมาณนี้เนี่ยก็ PE น่าจะลดลงเนาะ AMD หุ้น ธุรกิจดีไม่ใช่ว่าแปลว่าหุ้นจะดีนะ อันนี้ก็อยู่ที่จังหวะด้วยเนาะ ใช่ ประมาณนี้ฮะ เนี่ยครับถ้าเกิดเป็นภาพแบบนี้เนาะ รายได้ปรับตัวขึ้นแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสเติบโตได้อีกสำหรับตัว AMD ภาพประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โมเมนตัมเนี่ยน่าจะกำลังกลับตัวขึ้นนะฮะสำหรับตัว AMD ครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ดูไม่ได้แนะนำให้ลงทุนเนาะ เซมิที่อยากมีก็คือตัว